และนี่คือ 5 นิสัยของพ่อแม่นะครับที่ทำให้ลูกนั้นเนี่ยรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยนะครับผมจริงๆลูกอาจจะไม่ได้มีความเนรคุณอะไรต่อท่านนะครับผมแต่ด้วยนิสัยบางอย่างของเรานะครับอาจจะทำให้ลูกๆนั้นเนี่ยรู้สึกอึดอัดที่จะอยู่ด้วยนะครับผม save โพสต์นี้แชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับผมถ้าคุณเป็นลูกๆนะครับแชร์โพสต์นี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณดูนะครับโค้ชบีช่วยพูดแทนคุณให้แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแล้วดูคลิปนี้ด้วยความเข้าใจนะครับคุณจะรู้ว่า 5 อย่างนี้คุณอย่าทำกับลูกโดยเด็ดขาดนะครับเพราะลูกคุณจะรู้สึกอึดอัดอย่างแรกนะครับชอบพูดแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อแม่เคยลำบากมายังไงนะครับพูดบ่อยๆจนลูกรู้สึกผิดในการใช้ชีวิตของตัวเองครับลูกอยากให้พ่อแม่ภูมิใจไม่ใช่รู้สึกผิดตลอดเวลาครับและอย่างที่2นะครับเปรียบเทียบลูกตัวเองกับคนอื่นนี่แหละครับผมทำไมไม่เก่งแบบพี่คนนั้นทำไมไม่รับผิดชอบแบบน้องคนนี้ดูลูกบ้านนั้นสิทำไมไม่เก่งเหมือนบ้านนั้นบ้านนี้แบบนี้นะครับเจตนาของคุณพ่อคุณแม่อาจจะดีนะครับแต่ทุกครั้งที่ลูกได้ยินมันเจ็บลึกฝังในใจลูกมากๆทีเดียวและอย่างที่3นะครับสั่งให้ทำแต่ไม่เคยฟังลูกเลยครับผมเขาก็มีเหตุผลของเขาครับแต่พ่อแม่ปิดใจไม่ยอมรับฟังครับสุดท้ายลูกก็เลือกที่จะเงียบครับมากกว่าที่จะพูดแล้วผลร้ายก็คือในครอบครัวมันไม่เกิดการสื่อสารกันครับความสัมพันธ์ของครอบครัวมันก็ค่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันจะแก้ไขไม่ทันนะครับผมและอย่างที่4นะครับบ่นทุกอย่างแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับลูกกลับบ้านมาถึงนะครับแทนที่จะได้กำลังใจหรือคำพูดดีๆจากคุณพ่อคุณแม่นะครับกลับมาเจอคำบ่นคำสอนคำว่าแบบนี้ทุกๆวันซ้ำๆนะครับผมลูกก็อาจจะรู้สึกว่าการกลับมาบ้านแล้วไม่ค่อยมีความสุขนะครับผมมาเจอแต่คำติคำด่าคำเปรียบเทียบนะครับบ้านก็ไม่ได้กลายเป็น safe zone สำหรับคุณลูกๆแล้วครับและข้อที่5นะครับผมคือไม่เคยขอโทษแม้เวลาทำผิดครับแม้พ่อแม่จะผิดนะครับแต่ก็จะเลือกใช้อำนาจนะครับทำให้ลูกเนี่ยได้เรียนรู้ว่าคนผิดที่แข็งแกร่งกว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็ได้แบบนี้ก็ผิดมากๆเลยนะครับผมลูกก็ต้องเป็นฝ่ายยอมและเก็บกดอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำผิดก็สามารถยอมรับตรงๆแล้วก็ขอโทษลูกได้ตรงๆนะครับไม่ต้องอายไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีกันครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับเปิดใจคุยกันลูกรับฟังพ่อแม่รับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนี่คือการทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนิสัยบางอย่างอาจไม่ใช่เพราะพ่อแม่ไม่รักแต่เพราะพ่อแม่ไม่รู้ว่ากำลังผลักลูกให้ห่างออกไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณทำ5อย่างนี้กับลูกๆนะครับจำเอาไว้เลยนะครับว่าลูกๆคุณจะรู้สึกอึดอัดนะครับอย่าลืมนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับผมถ้าเกิดคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ต้องทำแบบนี้กับลูกอีกแต่ถ้าเกิดคุณเป็นลูกนะครับแชร์โพสต์นี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณได้ดูนะครับโค้ชบีช่วยพูดแทนคุณให้แล้วครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์